สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ภาพเก่าวัยรุ่นไทยใส่กางเกงขาบานในอดีต ระหว่างปีพ.ศ. 2513 ถึงปีพ.ศ. 2522 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ภาพที่ 1 สองสาววัยรุ่นปล่อยผม ม้วนผมหน้าผาก เสื้อผ้าหน้าผมดูดี ใส่กางเกงขาบาน ขาม้า นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์ ยิ้มเขินขณะโดนถ่ายรูป ที่หน้าร้านเสริมสวยคำคูณ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปีพ.ศ. 2513 ภาพที่ 2 เด็กชายใส่กางเกงยีนขาม้า ขาบาน ยืนแอคชั่นถ่ายรูปอยู่หน้าร้านขายของชำที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปีพ.ศ. 2513 ภาพที่ 3 กลุ่มหนุ่มสาววัยรุ่น ใส่กางเกงเอวสูงขาบาน ถ่ายรูปร่วมกัน เมื่อปีพ.ศ. 2516 ภาพที่ 4 กลุ่มผู้หญิง ใส่กางเกงขาบาน กางเกงขาม้าทรงยอดฮิตในวันออกพรรษา ที่มณฑปวัดหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีพ.ศ. 2516 ภาพที่ 5 กลุ่มผู้หญิง ใส่กางเกงขาบานเอวสูง รองเท้าส้นตึก ที่บริเวณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เมื่อปีพ.ศ. 2517 ภาพที่ 6 กลุ่มสาววัยรุ่น ใส่กางเกงขาบานเอวสูง รองเท้าส้นตึก ยืนแอคชั่นถ่ายรูป ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ภาพช่วงปีพ.ศ. 2517 ถึงปีพ.ศ. 2519 ภาพที่ 7 สาววัยรุ่น ใส่กางเกงขาบานเอวสูง หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ยืนแอคชั่นถ่ายรูป เมื่อปีพ.ศ. 2518 ภาพที่ 8 สาววัยรุ่นใส่กางเกงขาบานเอวสูงขณะกำลังเดินอยู่ย่านสุขุมวิทกรุงเทพมหานครเมื่อปีพ.ศ. 2518 ภาพที่ 9 หญิงชายใส่กางเกงขาบานซึ่งเป็นทรงยอดฮิตในขณะนั้นยืนถ่ายรูปร่วมกันที่สถานีรถไฟช่วงปีพ.ศ. 2519 ถึงปีพ.ศ. 2520 และภาพที่ 10 ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายสองหนุ่มกับแฟชั่นกางเกงขาบานเอวสูงใส่เสื้อเข้าในกางเกงรองเท้าส้นตึกยืนถ่ายรูปแบบเท่ๆเมื่อปีพ.ศ. 2522 ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ